สวัสดีครับ ช่อง LMT Group คลิปนี้เรามีตัวช่วยในการดูแลสวน เปลี่ยนการตัดหญ้าแบบเดิมที่กินเวลาและสร้างความเมื่อยล้าในการทำงาน กับรถเข็นตัดหญ้าไร้สายจากทาง Makita รุ่น LM001GZ รถเข็นตัดหญ้าขนาด 480 มิลลิเมตรรองรับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 40 โวลต์ Max มีช่องใส่แบตเตอรี่ 2 ช่อง ทรงพลังด้วย BL motor มอเตอร์ไร้แปรงถ่าน มีระบบ Soft No Load ลดการสั่นสะเทือนของเครื่องระหว่างทำงาน มีระบบป้องกันน้ำมาตรฐาน IPX4 มีโหมดการทำงาน 3 โหมดให้เลือกใช้งาน คือโหมดปกติ ตัดหญ้าได้อย่างรวดเร็ว โหมดอัตโนมัติ ปรับความเร็วรอบตามความหนาของหญ้า และโหมดลดเสียงรบกวน เสียงเครื่องเงียบลงและทำงานได้นานขึ้น เลือกโหมดการทำงาน โดยการกดปุ่มโหมดที่กล่องสวิตช์ กดปุ่มสีแดง และบีบก้านสวิตช์สีแดงเพื่อเริ่มการทำงาน มีระบบขับเคลื่อนด้วยตัวเอง โดยมอเตอร์แกนเพลาเพื่อช่วยในการขึ้นเนิน ปรับความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยคันโยกด้านข้าง เริ่มการทำงานด้วยการบีบก้านสวิตช์สีดำ ความเร็วตั้งแต่ 1.5 กิโลเมตร ไปจนถึง 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับความสูงในการตัดได้ 10 ระดับ ความสูงจากพื้นตั้งแต่ 20 มิลลิเมตร ไปจนถึง 100 มิลลิเมตร ตะกร้าเก็บหญ้าความจุ 62 ลิตร นำเศษหญ้าไปทิ้งได้สะดวก หรือจะติดตั้งรางปล่อยหญ้าที่จะปล่อยหญ้าคลุมดินด้านข้างเครื่อง สามารถฉีดน้ำล้างทำความสะอาดใบตัดหญ้าและฐานเครื่องหลังการใช้งาน พื้นที่ในการตัดหญ้าเราทดสอบกับการใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 40 โวลต์ Max 8.0 แอมป์ 2 ก้อน สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจรถเข็นตัดหญ้าไร้สาย และผลิตภัณฑ์อื่นๆของทางบริษัท ก็สามารถเข้ารับชมข้อมูลเพิ่มเติม ได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านหน้านี้เลยนะครับ คลิปนี้ผมและทีมงาน LMT Group ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ